สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 23 สามัญปี 65 นะครับ โจทย์บอกว่าจากการศึกษาปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นระหว่างสารเคมี 2 ชนิดนะครับ ก็คือ AB ในรูปสารละลายที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ 2 ตัวก็คือ C กับ D นะครับ โดยมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ ขั้นที่ 1 A ทำปฏิกิริยาเคมีกับ B ก่อน เกิดเป็นสาร X ดังสมการ แล้วขั้นที่ 2 เมื่อตรวจวัดปริมาณสาร X พบว่ามีปริมาณน้อยมาก เนื่องจากสาร X เกิดการสลายตัวอย่างรวดเร็วเนื่องจากสาร X เกิดการสลายตัวอย่างรวดเร็ว ได้สาร 2 ชนิด ดังสมการต่อไปนี้ โอเค X เกิดเป็น C แล้ว X ก็เกิดเป็น D โดยตอน X เปลี่ยนเป็น C เนี่ยเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน 5 กิโลจูล X เปลี่ยนเป็น D เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนเหมือนกัน แต่ 20 กิโลจูล ทีนี้เขาก็บอกต่อมาว่า เมื่อติดตามความเข้มข้นของสารชนิดต่างๆ ในช่วงต้นของปฏิกิริยาได้ผลดังตารางนะครับ ก็คือ B เนี่ย มันเป็นสารตั้งต้นนะ มันก็ต้องลดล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 งC กับ D เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์มันก็เพิ่มขึ้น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 นะครับ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นโอเคก็ถูกต้องสมเหตุสมผลดี แต่ถ้าดูจาก ทรงเนี่ย B เนี่ยภายในเวลา 10 วิเนี่ย B เนี่ยมันหายไปประมาณ 0.1 นะ แต่ว่า C เนี่ย ใช่ไหม B เนี่ยมันหายไป 0.1 B มันหายเยอะนะ B มันหายเยอะนะ 0.1 เนี่ยแล้ว C เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่ 0.02 เอง D เนี่ยเพิ่มเยอะอยู่ D เนี่ยเพิ่มขึ้น 0.07 โอเค แสดงว่า D เนี่ยเพิ่มเร็วกว่า C นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น B เนี่ย ลดเร็วมากเลยนะครับ B ลดเร็วมากเลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า A มันจะลด ยังไงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้โจทย์บอกว่าข้อสรุป แบบแผนภาพที่แสดงการเปลี่ยนพลังงานกับปฏิกิริยาเคมีเป็นดังนี้ ไก่ไข่ควายงูจานนะครับ จากข้อสรุปตรงนี้เนี่ยผมจะดูทรงกราฟได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ตายเลยนะครับ ตาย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 เจอโจทย์อย่างนี้ มาไม่เป็นไร ค่อยๆเช็คกันนะทีละอันนะ อันแรกก่อนเลย A ทำปฏิกิริยาเคมีกับ B เกิด X เกิดสมการอย่างนี้นะครับ ซึ่งสมการนี้เราก็ไม่รู้ว่าดูดหรือคาย แต่มันมี 2 ขั้นขั้น 1 กับขั้น 2 แสดงว่ากราฟเนี่ย1 2 2 ลูปโอ้ทุกอัน 2 ลูปหมดเลยนะครับ ทุกอันก็ 2 ลูปหมดเลย แล้วเรารู้อะไรอีกเนี่ย สิ่งที่เรารู้คือมันบอกว่า เมื่อตรวจวัดปริมาณของสารพบว่า x มีน้อยมาก x มีน้อยมากก็แสดงว่า x มันสลายตัว กลายไปเป็น C กับ D ได้เร็วนะครับก็แสดงว่าพลังงานก่อกัมมันของ X ตอนที่สลายตัวไปเป็น C กับ D จะต้องมีค่า น้อยกว่าพลังงานก่อกัมมัน ของ A กับ B ที่รวมกันเป็น X ถูกไหมครับเพราะว่ามันบอกว่า X เนี่ยมีปริมาณน้อยมากๆเลยเห็นไหมครับ X มีปริมาณน้อยมากๆเลยแสดงว่าพลังงานก่อกัมมันฝั่งนี้ จะต้องน้อยกว่าพลังงานก่อกัมมันฝั่งนี้ซึ่งกอไก่เนี่ยยังเป็นไปได้นะครับแล้วขอไข่พลังงานก่อกัมมันฝั่งนี้น้อยกว่าฝั่งนี้ขอไข่ก็เป็นไปได้นะครับแต่พอมาดูคอควายอู้ไม่ใช่แล้วพลังงานก่อกัมมันฝั่งนี้เยอะกว่าพลังงานก่อกัมมันฝั่งนี้แบบนี้ไม่ใช่แสดงว่าปฏิกิริยานี้เกิดช้าปฏิกิริยานี้เกิดเร็วถ้าเป็นแบบนั้น x จะเหลือบานเบอะเลยนะครับ x จะเหลือบานเบอะเลยคอควายนี่ไม่ใช่นะครับคอควายนี่ไม่ใช่งองูโอ้ไม่ใช่ทรงเดียวกับคอควายเลย นะครับพลังงานก่อกัมมันฝั่งนี้เยอะพลังงานก่อกัมมันฝั่งนี้น้อยแสดงว่า ปฏิกิริยาฝั่งนี้เกิดเร็วปฏิกิริยาฝั่งนี้เกิดช้า ถ้า ผมพูดผิดปฏิกิริยาฝั่งนี้พลังงานก่อกัมมันเยอะมันเกิดช้าปฏิกิริยาฝั่งนี้พลังงานก่อกัมมันน้อยแสดงว่ามันเกิดเร็วถ้าฝั่งนี้เกิดเร็ว A กับ B ก็จะเปลี่ยนไปเป็น X ได้เร็ว แล้ว X จะเปลี่ยนไปเป็น C กับ D ได้ช้าแสดงว่า X จะเหลือบานเบอะเลยแต่โจทย์บอกว่าไหนละเนื่องจากเนี่ยพบ X เนี่ยเมื่อตรวจวัดปริมาณ X พบว่ามีปริมาณ X น้อยมากแสดงว่า ไอ้ฝั่งนี้ต้องเกิดเร็วใช่ไหมไม่ใช่อย่างนี้งองูเนี่ยมันผิดนะครับงองูผิดแล้วก็ดูจอจานไอ้ยะจอจานนี่ก็ยากจังนะจอจานนี่ก็แต่ถ้าดูกับตาคร่าวๆนะผมว่า แบบไม่มีไม้บรรทัดนะแบบไม่มีไม้บรรทัดนะก็คือผมว่าฝั่งนี้เนี่ยเกิดเร็วฝั่งนี้เนี่ยเกิดช้าเพราะนั้นถ้าฝั่งนี้เกิดช้ากว่าที่ A กับ B รวมกันจะเกิดเป็น X มันใช้เวลานานแต่พอเปิด X ขึ้นปั๊บ X เปลี่ยนเป็น C กับ D อย่างรวดเร็วฟับ ใช่ไหม ปฏิกิริยานี้ก็เลยเหลือ x น้อยก็เป็นไปได้ตอนนี้เหลือไก่ไข่จานผมตัดควายกับตัดงูไปแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมจะดูยังไงอีกผมก็ยังไม่รู้เลยผมก็ต้องมาดูไอ้นี้ต่อสิ่งต่อไปที่ผมเห็นก็คือผมสังเกตว่า x เปลี่ยนเป็น C เนี่ยมันดูดความร้อน5แต่ x เปลี่ยนเป็น D เนี่ยมันดูดความร้อน20ปกติกราฟการดูดความร้อนเนี่ยนักเรียนคิดตามผมนะกราฟเนี่ยถ้าเป็นกราฟดูดความร้อนสมมุติว่านี่พลังงานของสารตั้งต้น x เพราะมันเริ่มต้นที่ x เหมือนกันใช่ไหมลูกนะครับกราฟดูดความร้อนเนี่ยมันจะเป็นทรงอย่างนี้ ใช่ไหมครับทรงมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าดูดความร้อนไปน้อย ระยะห่างตรงนี้มันก็จะน้อยใช่ไหมครับดูดความร้อนน้อยระยะห่างตรงนี้ก็น้อยแต่ถ้าดูดความร้อนมาก ผมไม่รู้พลังงานก่อกัมมันนะสมมุติว่าพลังงานก่อกัมมันเท่ากันถ้าดูดความร้อนมากนะระยะห่างจากนี้ถึงนี้ ก็จะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจินตนาการได้ก็คือ ตอนนี้ x เปลี่ยนเป็น C มันดูดความร้อนแค่ 5 แต่ x เปลี่ยนเป็น D มันดูดความร้อนตั้ง 20 แสดงว่า D ต้องอยู่ข้างบน แล้ว C ต้องอยู่ข้างล่าง แต่ผมไม่รู้นะว่าจุดสูงสุดของกราฟตรงนี้พลังงานก่อกำมันใครจะมากใครจะน้อยกว่ากัน ผมไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าจุดปลายสุดตรงนี้ของกราฟผลิตภัณฑ์เนี่ย D ต้องอยู่บนและ C ต้องอยู่ล่าง ผมรู้อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมดูเลย D อยู่บน C อยู่ล่าง โอเคได้ยังถูกอยู่D ต้องอยู่บน C ต้องอยู่ล่าง แต่ไอ้นี่มันมาเขียน C อยู่บน D อยู่ล่าง อันนี้ผิดตรงนี้นะครับ อันนี้ผิดตรงนี้ นี่ผิดตรงนี้นะครับ ผิดตรงนี้ สาธุขอให้นี้ผิดเถอะ เวรกรรม D อยู่บน C อยู่ล่าง ไอ้ยะ D อยู่บน C อยู่ล่าง อันนี้ก็ยังได้อยู่ ตอนนี้เราเหลือ 2 ข้อแล้วครับกอไก่กับจอจานนะครับ ตัดข้อนี้ออกไปแล้วเพราะผิดตรงปลายสุดตรงนี้ เข้าใจที่เต้พูดนะครับ แล้วเต้จะรู้ได้ไงอ่ะว่าไก่กับจานเนี่ยตกลงใครมันถูกกันแน่ ผมจนปัญญาแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะดูยังไงนะมันคล้ายๆกันหมดนะ ผมก็มาดูข้อมูลในตารางข้อที่ 3 นักเรียนมาดูข้อที่ 3 ครับ ผมโฟกัสที่ C กับ D เลย นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า เฮ้ย C เนี่ยนะครับ C เนี่ย มันภายในเวลา 10 วิเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ 0.02 โมลาร์เท่านั้นเองนะ แต่ D dog เนี่ยภายในเวลา 10 วิเท่ากันเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้ง 0.07 โมลาร์นะ เพราะฉะนั้น D dog เนี่ยมันเกิดเร็วกว่า C cat C cat เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาช้านะครับ การที่ D dog เกิดปฏิกิริยาเร็วกว่า แสดงว่าพลังงานก่อกำมัน EA ของ D dog มันจะต้องน้อย ถูกไหมครับ เพราะพลังงานก่อกำมันน้อยๆปฏิกิริยาจะเกิดเร็ว แต่ C cat เนี่ยเกิดช้า แสดงว่าพลังงานก่อกำมันมันจะต้องมาก เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนั้นผมจะเช็คพลังงานก่อกำมัน D dog พลังงานก่อกำมันแค่นี้ C cat โอ้พลังงานก่อกำมันมันแค่นี้ เพราะนั้น D dog พลังงานก่อกำมันน้อยกว่า C cat D dog พลังงานก่อกำมันน้อยกว่า C cat โอเคอันนี้ถูก ถ้าเช็คกันที่พลังงานก่อกำมันนะ อันนี้ยังถูกอยู่ ลองไปดูจอจาน D dog โอ้พลังงานก่อกำมันเท่านี้ C cat อันนี้ D dog นะ อันนี้ C cat เส้นปลายนะ พลังงานก่อกำมันแค่นี้ C cat ข้อนี้ D dog พลังงานก่อกำมันมากกว่า C cat ซึ่งเราวิเคราะห์ไว้แล้วว่าไม่ใช่ D dog พลังงานก่อกำมันต้องน้อยกว่า C cat เพราะฉะนั้นจอจานผมว่าไม่ใช่มาผิดตรงพลังงานก่อกำมัน ข้อที่ถูกที่สุดก็คงจะเป็นข้อกอไก่แน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยโอ้ข้อนี้ ฮ่า <laughs> ฮ่านะน่าสนใจเลยนะโจทย์เกี่ยวกับกราฟนี่น่าแปลกดีครับ แปลกดีแบบโอ้นะครับ ปกติเนี่ยจะไม่ได้ถามอะไรขนาดนี้ไง แต่นี่ครูให้ดูหมดทุกรายละเอียดเลยครับ แล้วก็ต้องอ่านจับใจความทีละข้อทีละข้อ เป็นโจทย์ที่ไม่เกินเนื้อหานะ แต่ว่าแต่งดีแต่งดีจริง ๆ นะครับ ยอมรับเลย เจอกันใหม่ข้อหน้าครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ